สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เจพัดก็มีแนวทางตัวเลขเนาะค่ะมาอัปเดตเนาะค่ะเลขลับจากกทมเนาะค่ะเนาะเลขลับจากกทมเด้อค่ะเด้อ เพิ่นโทรเพิ่นเอาแนวทางมาให้เจพัดเนาะค่ะเนาะเฮาก็มาลองเบิ่งจากงวดสองงวดก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่ามันจะเป็นจังไดก่อนเฮาจะไป ฟังเสียงของเพิ่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาอัปเดตล่าสุดเด้อค่ะเด้อ ปู่38โค้งสุดท้าย พร้อมกับ รางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะที่ปู่เขียนให้เลยเนาะค่ะรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่งนะคะงวดที่แล้วก็ปู่เขียนไทยรางวัลที่หนึ่งกับ095เด้อค่ะเด้อ งวดนี้เขาก็จะมาตามเนาะค่ะเนาะ เจพัดก็จะมา อัปเดตโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะก่อนจะไปรับชมรับฟังเจพัดก็ขอฝากช่องนี้เด้อค่ะช่องเจพัดผ้ารวยเนาะค่ะเนาะช่องเจพัดผ้ารวยแล้วก็ช่องเบาเส Channel เด้อค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ เพื่อจะบ่พลาดในคลิปเด็ดๆเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮากดเรามันก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะพี่น้อง มื้อนี้เจพัดก็จะมา เว้าตัวเลขของ เลขลับเนาะค่ะเนาะเลขลับจากกทมซึ่งเพิ่นก็โทรมาเนาะค่ะเนาะโทรมา บอกเจพัดเนาะค่ะว่า เลขลับเนาะค่ะเนาะเจพัดก็บ่รู้ว่าเลขลับ มาแต่ไสคือกันเนาะค่ะเพิ่นก็บอกเจพัดมา เพิ่นก็ว่างวดที่แล้วเพิ่นก็บอกมา70เด้อค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกมา70งวดนี้เพิ่นบอกมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขลับกทมเด้อค่ะเด้อค่ะพี่น้อง ตัวเลขทุกตัวเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อถ้าชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะว่าจะออกตัวใดนี่ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะเจพัดก็ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ เลขลับจากกทมเนาะค่ะนี่เด้อค่ะ บน68นะคะเม็ดเดียว ล่าง81กับ61เนาะค่ะ กับกลับใบน้ำแน่ก็ดีเด้อค่ะพี่น้องแต่เพิ่นบอกมาตัวนี้เนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะ เบิ่งแล้วแคปเด้อค่ะเด้อ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเลขลับจากกทมเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเฮาก็จะมา เบิ่งสูตรคำนวณของปู่เนาะค่ะเนาะสูตรคำนวณของปู่38เนาะค่ะเนาะงวดประจำวันที่1มีนาคมพศ2565เนาะค่ะปู่38แนวทางสูตรคิดสูตรคำนวณของปู่ซึ่งแม่นยำเนาะค่ะเด้อ เป็นสูตรที่แม่นยำ ปู่38เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ให้ หลักหน่วยมาเนาะค่ะเนาะหลักหน่วยบนเนาะค่ะเนาะ หลักหน่วยบน มี5มี6มี1มี8นะคะ หลักหน่วยบนมี5มี6มี1มี8 7ตัวมา3ตัวนะคะ ที่แน่ๆคือ2ตัวนี้มาเข้าทุกงวด แล้วก็3ตัวนะคะเนาะบนนะคะเฉพาะบน7ตัว ก็จะมี6 7 9 0 1 2 5เด้อค่ะเด้อ เลข6ตัวนี้เฮาจับสลับเลยนะคะถ้าพ่อแม่พี่น้องบ่ชอบตัวเลขที่ปู่เพิ่น ให้มาที่เพิ่นจับให้ถ้าพ่อแม่พี่น้องถ้าชื่นชอบที่นอกเหนือจากที่ปู่จับให้เฮาก็มาจับเนาะค่ะแต่ที่เจพัด รู้จักตามปู่มานี่เลขเพิ่นถ้าว่าเขาคือเขาเนาะค่ะใน7ตัวนี้เฮาสลับเลยเฮาชอบตัวใดเนาะค่ะเนาะมี6มี7มี9มี0มี1มี2มี5นะคะ หลักหน่วยบนนี่กะพี่น้องกะแยกไปเลยเนาะค่ะเฮามาจับสลับกันเบิ่งดีๆเด้อค่ะเพิ่นปู่เพิ่นก็ให้หลักหน่วยมาอยู่แล้วก็คือ มี5มี6เนาะค่ะมี5มี6มี1มี8นี่หน่วยบนเด้อค่ะ หน่วยบนแล้วเฮาก็มาจับเบิ่งว่า7ตัวมา3ตัวนี่บนมันตรงกันที่ตรงใดเนาะค่ะเนาะนี่เป็นหลักการสูตรคิดสูตรคำนวณเนาะค่ะ แล้ว หลักหน่วยล่างเด้อค่ะหลักหน่วยล่าง ของปู่จะมี0มี1มี2เนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นจะเน้นให้ที่เลข1เนาะค่ะเนาะแต่ว่าหลักหน่วยล่างจะมี0มี1มี2แล้วก็ หลัก10จะมี9กับ7เนาะค่ะเนาะ หลัก10จะมี9กับ7เด้อค่ะเด้อหลัก10ส่วนหลัก10เนาะค่ะเฮาก็มาจับใส่กันเนาะค่ะปู่ว่าเนาะค่ะเนาะจับใส่กัน กับหลักหน่วยล่างอันนี้เฉพาะล่างเด้อค่ะเด้อเฉพาะล่างหลักหน่วยล่าง0 1 2หลัก10 9กับ7เนาะค่ะเนาะแต่ปู่เพิ่นก็เลือกที่เลข9เนาะค่ะเนาะ นี่ก็ แล้วก็เพิ่นเด่น วิ่งล่างเนาะค่ะเด่น9เด้อค่ะปู่เพิ่นให้9รอง7นี่คือหลัก10เด้อค่ะหลัก10 9รอง7ปู่เพิ่นจับคู่ให้คือ90 91 92ปู่เพิ่นจะเน้นย้ำที่91เด้อค่ะเด้อเน้นย้ำที่91เน้นเม็ดเดียวนะคะเนาะ ส่วนต่อมาที่ปู่เขียนให้รางวัลที่1นะคะรางวัลที่1งวดประจำวันที่16มีนาคม2565นี่คือปู่38เพิ่นเขียนให้เด้อค่ะเด้อ จะ 083195 นะคะเนาะ 083195 ตัวรองเพิ่นก็คือ 196 เด้อค่ะเด้อ ส่วนลูกสาวของปู่เนาะค่ะเนาะ ลูกสาวของปู่เพิ่นชอบ เพิ่นเล่น 251 เด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นเลขลูกสาวปู่เนาะค่ะ 251 ลูกสาวปู่นี่เพิ่นก็จะถืกทุกงวดเลยเด้อค่ะ ลูกสาวปู่นี่ 251 เด้อค่ะเด้อ นี่เป็นตัวเลขของปู่ สูตรคิดสูตรคำนวณของปู่ 38 เนาะค่ะเนาะ ปู่ 38 เด้อค่ะ ช่วงนี้ปู่ก็จะนี่เนาะค่ะ เจ๊พัดใจเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ แคปเด้อค่ะเด้อ แคปแล้วเฮาไปจับเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาไปจับตัวนี้เนาะค่ะ บนเนาะค่ะ อันนี้หน่วยบน 7 ตัวมา 3 ตัวเด้อค่ะเด้อ ตัวนี้ นี่เด้อค่ะ อันนี้เลขล่างเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อ อันนี้เป็นลายมือของเจ๊พัดเนาะค่ะเนาะ แต่รับรองว่าตรงกันเป๊ะ นี่เด้อค่ะเด้อ แคปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ แนวทางของปู่ 38 สูตรคิดสูตรคำนวณที่แม่นยำของปู่เนาะค่ะเนาะ สูตรคิดสูตรคำนวณที่แม่นยำค่ะ ถ้าผู้ใดชื่นชอบเนาะค่ะเนาะ ก็ตามเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ทางช่องเจ๊พัดก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วเจ๊พัดก็จะไปตามตัวเลขมาให้อีกเนาะค่ะ ถ้าปู่เพิ่นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงจังใดเจ๊พัดก็จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ เลขปู่ 38 นี่เจ๊พัดตามมาเนาะค่ะ ปู่ 72 ปู่ 38 นี่ ปู่ 72 นี่บ่หลุดเลยเนาะค่ะ เลขเพิ่นถ้าเฮาจับเอานี่ งวดที่แล้ว 5070 เนาะค่ะเนาะ งวดที่แล้วปู่เฮ็ดลูกศรชี้ให้อย่างคักเด้อค่ะ กะฝากเข้าไปกดเบิ่งติดตามเนาะค่ะเนาะ เข้าไปเบิ่งในคลิปที่เจ๊พัดลงให้เนาะค่ะ เดี๋ยวใกล้มื้อเจ๊พัดก็จะไปตามปู่ 72 กับปู่ 38 ให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนโค้งสุดท้าย ก่อนหวยออกเนาะค่ะ สุดท้ายนี้เจ๊พัดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง มีแต่ความโชคดีเนาะค่ะเนาะ มีโชคเนาะค่ะ ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ถืกหวยร่ำรวยไปนำกันเนาะค่ะเนาะ ก็ให้คิดสิ่งใดประสงค์สิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เจ๊พัดก็ฝากกดติดตามช่องเจ๊พัดพารวยเนาะค่ะ ช่องบ่าวเส Channel ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ